กลับมาแล้วครับ น้องชายนะครับ ผมหลังจากที่ไปเดินสายกับพี่ชายนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
ก็พาพี่ชายก็พาหลังจากต่อยเสร็จพาไปกินตับไม่เอาจริง
<laughs>
เอาจริงตะวันฉายพาไปหาเด็กมั้งป่ะ
ไม่ครับ
ฮะ
พาเมื่อคืนพาไปดูปตทชก
ปตทชกอ๋อไปเชียร์ปตท
ใช่ครับ ใช่ครับไปเที่ยว
เห็นพากันไปฉลองกันที่ไหนนะวันต่อยเสร็จอ่ะ
อ๋อไปกับครอบครัวพี่กันครับ
ครอบครัวพี่กันอ๋อไปกินข้าวกินอะไรกันเฉยๆตะวันฉายเคยจัดเด็กให้ไหมเอาแบบลูกผู้ชายเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่เคยเลย
ไม่เคยแต่เคยไปกินพร้อมกัน
ไม่เคยครับ
เอาดีๆยอดไอคิว
ขอถ่ายรูปได้ครับ ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปกับแฟนคลับก่อนนะครับนี่ก็คือยอดไอคิวครับ
ครับ
โอ้ได้ครับไป
ออกแล้วครับ
ครับ
พี่หลองกินตับยังครับ
ยังครับผมยอดไอคิว แล้วทีนี้ก็ตอนนี้เอาจริงเลยมีครบบ้างยังมีผู้หญิงถามมาเยอะยอดไอคิวมีครบหรือว่าแค่ธรรมดา
ยังไงอะพี่
มีคบกับผู้หญิงบ้างไหมมีอะไรไหมอะไรอย่างนี้หรือว่าโสด
มันก็สอด
ยังโสดไหมยังโสดไหม
ยังบอกไม่ได้ครับมีคนในใจแล้วครับ
ก็ยังมีคนในใจอยู่
ครับผม
วันนี้สาวๆก็อกหักกันดีปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วน้องนะเป็นคนบุรีรัมย์เนาะ
<laughs> 22ครับ
22คนบุรีรัมย์นะเป็นน้องตะวันฉายอยู่3 ปี 4 ปี
ใช่ครับ
ตะวันฉายเท่าไหร่นะตะวันฉาย25 26ไง
25ครับ
25เนาะส่วนเราก็22
ใช่ครับ
ช่วงหลังเราแพ้หรือชนะไฟเมื่อกี้ได้โบนัสเลยดิ
โอ้โห
ใช่ป่ะ
โบนัสอะไร <laughs> ป้อมเพชรพี่
ได้โบ อ่ะ
อันนั้นป้อมเพชร
อ๋อไอ้ป้อมเพชรหน่อยป้อมเพชรอ๋อ นี่ก็คือยอดไอคิวนะครับแล้วก็เป็นคนชาวบุรีรัมย์อำเภออะไรนะ
โอ้ อำเภอกระสังครับ
กระสังนะครับคนบุรีรัมย์ยังมีคนในใจอยู่ตอนนี้ก็ถือว่ายังโสด
ครับผม
ยังไม่ได้คบคำว่าแฟน
ครับ
ครับเคยไหมเคยไปภาคเหนือไหมที่เห็นภาพหลุดวิดีโอหลุดนะ
อั
มีไหม
นนั้นผมเป็นคนถ่าย
ไม่มีวิดีโอสดไหมที่ว่ามีกันไปกินไปล้วงกันไปเที่ยวไปวันนั้นไปชกเลยไงไปชกหรือไปอะไรไปชกใช่ปะ
ไม่มีไม่ <laughs> ใช่แต่ผมแบล็กเมย์หลายคนอยู่คนที่มีเมีย
ไม่ใช่ไม่ มีไอ้ใครนะไอ้ศิวกร
ศิวกร
เอาผู้หญิงมานั่งตักเนาะ
ใช่
แล้วเรามีไหมเราอ่ะ
<laughs> ของผมไม่มีแต่ก็น่าก็มีข้างๆ
ยอดไอคิวยอดไอคิวแล้วอีกคนหนึ่งไอ้อะไรเพชรซีหมอกล่ะ
แต่ชิมหมอไม่ได้ไปแต่วันนั้นมีกุหลาบดำศิวกรลำน้ำมูลเล็ก
กุหลาบดำมีเด็กไหมวันนั้นมีเด็กไหม
มี
มีโอ้ล้าวฉานหมดเลยนะคลิปนี้เนาะ ยอดไอคิวมีไหมเอาจริง
ของผมก็
เอาแล้วใครผู้หญิงที่ส่งมานั่งตักมีไหมพี่
นั่งตักไม่ใช่ผมน่าจะเป็นศิวกรนะพี่
ใคร สิวก่อนแล้วมีนั่งตักนะ
<laughs>
วันนั้นมันไปชกเรื่องอะไร
ไปชกที่พะเยาครับ
พะเยาแล้วเขาจัดเด็กให้เลย
จัดเด็กมาจากเชียงรายครับ
จัดเด็ก เชียงรายแล้วคู่ใครคู่มันเลยแสงมณีไหมแสงมณีด้วยนี่วันนั้นน่ะ
ไม่มีครับ แสงมณีด้วยวันนั้นแสงมณีด้วยแบบ
แสงมณี มีกี่คน
นั่งกระหึ่มเลยอะพี่
จูบไหมจูบกันล้วงคนเดียวกันนะไม่รู้มือใครเป็นมือใคร
ฝนหลวงนี่ของแท้
ไอ้ฝนนะ
<laughs> ใช่ครับ
ไอ้ฝนลุงเล่าเนี่ย
ใช่ครับ ฝนหลวงนี่ของแท้เลยเงียบๆแต่ของแท้มาก
โอ้ ล้วง เสียบเลยใช่ไหมกุหลาบดำล่ะกุหลาบดำล่ะครับ ครับผม
สวัสดีครับ
แล้วกุหลาบดำล่ะ
กุหลาบดำเป็นคนนิ่งๆครับ
ครับผม
นิ่งๆแต่ให้สาวรินนะริน
เราให้ละ
เล่าให้เฉยๆครับ
โอเคขอบคุณครับยอดไอคิวยังชายโสดนะอยู่ของโสดมีโปรแกรมยัง
ครับ ยังครับ
ซ้อมไหมปีใหม่ไม่กลับบ้าน
ไม่ครับซ้อมต่อ
อยู่ซ้อมต่อนะครับรอรายการเพราะรอรายการบ้านใหญ่อยู่
ครับ ใช่ครับ
ได้ข่าวว่าได้โบนัสหลายไฟแล้ว
<laughs>
ขอบคุณครับยอดไอคิวครับผม
เยอะขอบครับพี่รอ
นี่แหละไอตัวเสียบมันน่ะเสียบคนดี ตัวเสียบดีเลยไอตัวนี้แหละครับพี่น้อง ผมรู้หมดเลยนี่แหละไอคนนี้แหละเสียบดี <laughs>